ฉันจองห้องพักเอาไว้ค่ะ ชื่อรังรองสุริยาทิต
ช่วยกรอกข้อมูลด้วยนะคะ
เออพอดีมีญาติฉันเข้ามาเช็คอินเอาไว้เมื่อประมาณ สองสาม ชั่วโมงที่แล้วอะค่ะ ชื่อคุณโชติเรืองวุฒิประพันธ์แล้วก็คุณปานรวีสุริยาทิตฉันติดต่อเขาไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเขาพักอยู่ห้องไหนอะค่ะ
สักครู่นะคะ มีจองไว้แต่ยกเลิกไปแล้วค่ะ
ยกเลิกไปแล้วเหรอ
นี่โชคดีนะครับที่คุณฟ้ารุ่งเมสเสจมาหาคุณปานนะบอกว่ารังรองจะมาที่เนี่ยเราเลยย้ายโรงแรมทัน
แต่เราช้าไม่ได้แล้วนะโชติ รางรองต้องกำลังสงสัยเราอะถึงได้รีบมาจองห้องพักติดกับห้องของเรา บางทีเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าเรากำลังสืบหากรุ๊ปเลือดของแสงล่าเพื่อเปิดโปงเขาอะ
มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับเขาจะรู้ได้ไงว่าเราสงสัยเรื่องนี้อยู่
ถ้าเกิดเขาเป็นคนอื่นแล้วปลอมตัวมาหลอกเราอะเขาต้องระแวงทุกเรื่องอยู่แล้วนะ รีบไปกันเถอะ
ครับ นี่เพิ่งบ่ายสองเองยังไปอำเภอทันครับ วิธีที่จะหากรุ๊ปเลือดได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือหาจากข้อมูลบัตรประชาชน นะครับ
บัตรประจำตัวประชาชนเป็นข้อมูลส่วนตัวของแต่ละบุคคลครับ หากไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยผมคงคัดให้ไม่ได้
ครับ ที่ผมเป็นทนายความครับ คุณแสงล่าเนี่ยบังเอิญมีส่วนได้ส่วนเสียกับผลประโยชน์ของลูกความผม นี่ครับ หลักฐานแสดงว่าคุณรังรองทองบุตรล่าลูกสาวของคุณแสงล่าเนี่ย เป็นบุตรที่แท้จริงของคุณรังสีสุริยาทิต นี่ลูกความผมครับ คุณปานรวีสุริยาทิตภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณรังสี ที่เธออยากจะทราบว่าคุณแสงล่าเนี่ยเป็นแม่ที่แท้จริงของคุณรังรองหรือเปล่า
งั้นรอสักครู่นะครับ
ครับ
นี่คือข้อมูลบัตรประชาชนของนางสาวแสงล่าครับ
กรุ๊ปเลือดของแสงล่า มันไม่มีข้อมูลกรุ๊ปเลือด ไม่มีบันทึกข้อมูลกรุ๊ปเลือดของแสงล่าไว้เลยเหรอคะ
บัตรรุ่นเก่าจะไม่แสดงกรุ๊ปเลือดไว้ครับ
ทำไงดีอะโชติ
ขอโทษนะครับ ผมขอคัดสำเนาใบมรณบัตรของคุณแสงล่าได้ไหมครับ ผมต้องการทราบว่าเธอเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอะไร
ได้ครับ
นี่ยายฟ้า เธอจะตามฉันไปถึงไหนฮะ เธอต้องการอะไรกันแน่
ก็ไม่มีอะไร ฟ้าแค่กำลังจับตาดูพี่ศูนย์อยู่เท่านั้นเอง
เธอจะจับตาดูฉันเรื่องอะไรไม่ทราบฮะ
ฟ้าก็แค่รู้มาว่าพี่ศูนย์กับรังรองเนี่ยกำลังสมคบคิดกันทำแผนชั่วอยู่ ฟ้าก็เลยจะเกาะติดพี่ศูนย์คอยขัดขวางไงล่ะ
แล้วเธอไปรู้อะไรมาไม่ทราบ
ก็ไม่มาก ฟ้าแค่รู้มาว่าพี่ศูนย์จองตั๋วเครื่องบินให้รังรองไปลำปางแถมยังจองโรงแรมเดียวกับคุณป้าปานอีกด้วย
ยายฟ้า เธอนี่มันแสไม่เข้าเรื่องเลยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ตอนนี้เนี่ยฟ้าก็ส่งเมสเสจไปเตือนคุณป้าปานเรียบร้อยแล้วด้วย คอยดูเถอะพี่ศูนย์ถ้าคุณป้าปานกลับมาพี่ศูนย์เจอดีแน่
ยายตัวแสบนี่
เอามานี่ คิดจะโทรไปเตือนลังรองเหรอฝันไปเถอะ
เอาคืนมานะ
ไม่ให้
ยายฟ้า ให้เอาคืนมา
เอ๊ะอีพี่ศูนย์บอกไม่ให้ไงหรอก
เอาคืนมา
ไม่ให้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  ไอ้พี่ศูนย์ไอ้ทุเรศไอ้ฉวยโอกาสไอ้บ้า
ก็นึกว่าเธอตามฉันมาเพราะหลงรักฉันซะอีกนะ ทำไมเหรอถึงกับกรี๊ดเลยเหรอฮะ <laughs> ชอบมากใช่ไหม
อีทุเรศไอ้พี่ศูนย์ไอ้บ้า มองอะไรงานการไม่มีทำหรือไงกลับไปทำงาน
เพียงศูนย์ว่าไงคะ
แย่แล้วครับคุณรังรอง ฟ้ารุ่งบอกน้าปานหมดแล้วครับว่าคุณจะตามไปที่นั่น
ฉันนึกอยู่แล้วแหละว่าพวกเขาต้องรู้ว่าฉันตามมา ไม่น่า ถึงย้ายโรงแรมหนี อันที่จริงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเขาอยากจะรู้กรุ๊ปเลือดแม่ฉันไปทำไม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันมาอยู่ที่โรงพยาบาลที่แม่ฉันเสียแล้ว คิดว่าอาจจะได้เรื่องอะไรบ้าง เพียงศูนย์แค่นี้ก่อนนะ ฉันเจอพวกเขาละ
ขอโทษนะครับ ผมอยากจะขอดูกรุ๊ปเลือดของคุณแสงล่าทองบุญล่านะครับแกเคยเป็นคนไข้ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยครับ
อืมค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญกรอกแบบคำขอนะคะแล้ววางไว้ที่ตะแกรงได้เลยค่ะ
นี่ครับ
แสงล่าทองบุตรล่า การดา ตายแล้ว หายไปไหนเนี่ย
กรุ๊ปโอ แม่กรุ๊ปเลือดโอ แล้วไง จะอยากรู้กรุ๊ปเลือดแม่ไปทำไม
นี่คุณ คุณเอาเอกสารฉันมาได้ยังไงอะ
ขอโทษ พอดีเห็นมันหล่นอยู่
คุณโชติ เรืองวุฒิประพันธ์เชิญรับเอกสารค่ะ
ขอบคุณครับ แสงล่าเลือดกรุ๊ปโอครับ
แสงล่าเลือดกรุ๊ปโอ คุณรังสีเลือดกรุ๊ปบี ส่วนนางรองเป็น เอ บี negative
งั้นแสดงว่ารางรองไม่ใช่ลูกคุณรังสีและยังไม่ใช่ลูกแสงล่าด้วยนะครับ
เราทำสำเร็จแล้วโชติเราทำสำเร็จแล้ว ในที่สุดที่ก็กำจัดไอ้เด็กคนนั้นออกไปจากสุริยาทิตย์ได้แล้วอะ ฉันมีบทพิสูจน์แล้วว่า ไอ้เด็กคนนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณรังสีเลยแม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยวคุณปาน อันนี้มันเป็นเอกสารต้นฉบับอะครับทางโรงพยาบาลคงไม่ให้เอาออกไปเดี๋ยวผมขอไปถ่ายเอกสารก่อน
เออ งั้นเร็วๆนะโชติฉันรอไม่ไหวแล้วฉันอยากให้คุณรังสีได้เห็นเอกสารเร็วๆ
ครับ